โอเคก็ขอสวัสดีท่านอีกครั้งที่สวัสดิการสัญชาติอยู่ผมนายปริ้นอยู่เกมที่มีชื่อว่า Farm Together นะผมเอาหลายๆคนงงๆอ้าวพี่เดี๋ยวบอกพี่ไม่เล่นแล้วไม่คือยังเล่นอยู่แต่ว่าเราแค่ไม่รู้จัดคลิปยังไงผมคือตอนนี้มีระบบใหม่เข้ามาให้ผมเล่นหลายอย่างมากผมเลยกลับมาลองเล่นดูนะผมผมพบเจอว่าแม่งโคตรเจ๋งอะทุกคนนี่เว้ยมันมีระบบบ้านมาแล้วแต่ผมใช้เวลาในการสร้างอยู่ผมใช้เวลาในการสร้างน่าจะประมาณสามวันจริงๆนะผมนี่สองวันแล้วผมเข้ามาอัปเกรดมาแล้วนะผมเดี๋ยวรอมันเสร็จนะผมจะได้แบบมีบ้านอยู่กันนะผมแล้วก็ระบบป้ายรถเมล์มันปรับให้สวยขึ้นนะผมนี่เราจะเห็นพื้นที่ในฟาร์มของเราได้เลยผมว่าแบบตรงไหนเราทำอะไรไว้นะผมโอ้โหเห็นหมดเลยปะฟาร์มผักฟาร์มอะไรตรงไหนทำอะไรไว้ปลาตรงไหน <laughs> โอเคตอนนี้มีกิจกรรมอีเวนต์หนึ่งนะผมเป็นอีเวนต์เรียกเป็นอีเวนต์ปะหรืออะไรผมขอดู quest ก่อน How to play บ้าอะไรวะนี่นี่นี่ quest log Lucky Harvest นะผมจะได้รับของเป็นอะไรนะของตกแต่งของใบ clover นะผมต้องทำการปลูกใบ clover สองร้อยห้าสิบต้นนะผมไปแล้วผมก็ปลูกเรียบร้อยแล้วเมื่อวานวันนี้มาเก็บเกี่ยวกันนะผมได้ทีละเก้าผมบอกเลยสองร้อยห้าสิบนี่มันใช้จำนวนเยอะมากเลยนะเออไอเกมนี้พอปลูกเสร็จแล้วต้องปรับหน้าดินด้วยนะผมอันนี้ปรับหน้าดินนะผมพอปรับหน้าดินเสร็จแล้วยังไงต่อก็ต้องมาปลูกพืชใหม่แล้วก็รดน้ำใหม่ด้วยผมจริงๆแล้วเราทำไปทีละสามช่องดีกว่านะครับผมอ่ะปลูกอ่ะรดน้ำเฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องไอ้นี้ก่อนรดน้ำที่หลังสุดละกันนะผมเอางี้ดีกว่าเออเก็บเก็บได้เลยปะเออโหมันง่ายขึ้นเยอะผมเมื่อก่อนต้องแบบกดทีละอย่างอันนี้อันนี้อันนี้สามทีเลยรวดรวดนะผมจริงๆกำลังวางแผนว่าจะซื้อแปลงผักเพิ่มอยู่เอ้ยไม่ใช่ซื้อพื้นที่เพิ่มอยู่นะผมเพราะว่าเรามีเงินค่อนข้างเหลือเยอะนะผมอืมนั่นแหละเฮ้ยดอกไม้เต็มนี่ของประเภทดอกไม้เต็มอ่ะต้องไปขายดอกไม้ไหมเนี่ยหรือต้องไปเก็บวะลืมไปว่าเกมนี้แบบเต็มของเต็มด้วยเนาะเออแต่ผมรู้นะผมจะ cast มาให้สนุกหรือเปล่าถ้าเกิดเข้าเกมนี้แล้วก็ถูกใจเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะแล้วกันนะผมผมไม่ได้รู้ว่าสนุกหรือไม่สนุกกับผมนะฮะเกิดไม่สนุกขึ้นมานี่งานเข้าเลยนะ <laughs> โอเคประมาณนี้ไปขั้นแรกก่อนนะผมเดี๋ยวผมขอเอาไอ้นี่ก่อนเอาพวกดอกไม้ไปส่งก่อนเพราะว่าดอกไม้ในตัวผมคิดว่าน่าจะเยอะเกินไปนะผมตอนนี้ดอกไม้ในตัวเรามีร้อยหกสิบร้อยหกสิบนะผมเป็นไปได้ว่าเราควรที่จะต้องสร้างจุดขายดอกไม้เพิ่มนะผมใช่ไหมใช่ไหมอืมตรงนี้ work ไหมมีที่มีที่วางปะครับขอดูที่วางของหน่อยครับผมตัวอะไรตัว Q ใช่ไหมโอเคดอกไม้เหรออันไหนคือดอกไม้กดสล็อตได้เหรออ๋อ slot slot by เอาไว้แล้วกันเอออ่าถ้าเกิดจะขายดอกไม้โซนดอกไม้เป็นอันนี้ปะ flower stand นะผมเพิ่มสต็อกดอกไม้ห้าสิบแต่ว่าเวลากดใช้หนึ่งครั้งก็คือได้รับเพชรแปดนะผมอือแล้วก็เศษดอกไม้ยี่สิบห้ามันมีดอกไม้แบบอื่นปะอันนี้ปะสองร้อยสี่สิบนี่ดีกว่า flower shop ครับผมเจ๋งกว่านะผมปัญหาคือสถานที่อ่าถ้าเกิดสถานที่ flower shop เนี่ยมันจะเต็มพื้นที่นะผมผมต้องหาที่วางให้เขาก่อนอืม ถ้าเกิดไม่เน้นสวยงามแล้วก็เราน่าจะอย่างนี้ได้นะผม อ่า อันนี้ แล้วก็ปลานะผม ย้ายที่ให้เขาหนม แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนดอกไม้ไป flower shop เอาหันออกทางนี้แล้วกัน หันนี้ปะนี่นี่ทางนี้ กดอะไรหมุนนะลืมแล้วตัว Z ปะอ่าใช่ตัว Z หมุนเข้านี่ดีกว่าครับผม ปึ๊บ โอเค อ้าว ของไม่พอเหรอ อ๋อว่ามันใช้ของเยอะมากเลยนี่หว่า โอเค งั้นปลานะผม ผมจะหมุนเขานิดนึง หมุนฝั่งนิดนึงนะผม เออ ให้มันดูแบบเป็นสัดส่วนนิดนึงนะครับ ผมชอบมากเลยเกมนี้แบบ มันมันมันของมันสวยเกมมันน่ารักครับผมชอบมาก โอเค ตอนนี้เรามีสต็อกดอกไม้เพิ่มมาหกร้อยสี่สิบนะผม แล้วก็ผลไม้ที่เกือบจะเต็มแล้วทั้งนั้นถึงเวลาเอาผลไม้ไปขายนี่นะ ไปขึ้นรถแมน ผลไม้เหรอ ซุ้มผลไม้อันนี้หรือเปล่าวะ ตึกจึกจึก โถใช่ด้วย แล้วก็มีส่วนหมักด้วย อันนี้ส่วนอะไร ถ้าจะเป็นข้าวสาลีนะผม ข้าวสาลี เติมน้ำมันก่อน ตึ๊ดตึ๊ด สังเกตว่าเกมมันจะกระตุกนิดนึงนะผม เอ่อ คอมผมมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าคือแบบ <laughs> หลายๆคนก็น่าจะรู้เลยว่าเกมมันค่อนข้างที่จะหนักนะ อันนี้นะผมเห็นป่ะ เรามีอันนี้ไว้นะผม ที่ปั๊ม ที่ปั๊มเพชรของเราเลยใช้คำนี้ดีกว่านะผม เห็นป่ะ เราเสียแค่นิดเดียวเราได้คืน ได้ได้กลับมาเยอะมากนะผม เออ คุ้มๆ อย่าลืมเอาไปหมักด้วยนะผม เบลอมาให้ เสีย อันนี้ห้าสิบนะผม ไปครับไล่หมักดีกว่า โอ้โห สุดยอด แล้วก็สนามบอลเขาปรับใหม่เว้ยทุกคน มันมีโกลฟุตบอลแล้วไม่ต้องทำเองแล้วเว้ย ไม่รู้ใครไปเสนอเขานะผม แล้วก็มีสแตนด้วยอย่างเท่เลยผมทำสแตนไปแล้วนะผม อันนี้ฟุตบอล วิ่งไปเลยลูกพ่อ ปุ้ง ขอเวลาแป๊บ ผมลองไปปิดโคมมา ผมคิดว่าน่าจะช่วยลดอาการการแหลกขึ้น ไม่ ไม่ช่วยเลย <laughs> เกมมันน่าจะโหลดหลายๆอย่างพร้อมกันนะทุกคนมันเลยแหลกครับผม ไป ที่ผมต้องทำในหนึ่งวันก็คือเก็บเกี่ยวของพวกนี้นะผมในหนึ่งฤดูกาลนะผม เก็บให้ครบนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยไปปลูกพืชเพิ่มนะผม จริงๆแล้วมันก็เยอะเกินไปแหละนะ เออ แต่บอกไว้ก่อนว่าเกมนี้ออฟเกมนี้ co-op ได้นะครับ สามารถที่จะเล่นด้วยกันได้หลายๆคนอะไรอย่างงี้นะผม ช่วยกันเก็บช่วยกันปลูกได้นะครับ เออ แต่ว่าฟาร์มของใครอยู่ที่ฟาร์มคนนั้นนะผม ความช่วยเหลือคือความช่วยเหลือจริงๆนะครับ ผ่าน quest แล้วอะต้องกดส่งป่ะผมจำไม่ได้แล้ว ลองดูก่อน pin อ๋อ ไม่ต้องกดส่งนะผมมันขึ้นไว้เอง quest ไหมเองนะผม Ducking Angel Angel Fish สี่สิบหกตัว coconut สี่สิบสาม มันจะ quest ได้ทำอะครับว่าง่าย ไป มะขามเทศ เนี่ย ทีนี้ก็ไม่ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมเราถึงได้นี่มาเยอะนะผม ไอ้เขาเรียกนะผลไม้มาเยอะ เกมนี้ซูมออกไม่ได้เหรอวะโหยนึกว่าซูมได้ นี่ผมอยู่ในดงนี่จริงๆใช่ไหมเนี่ย มองไม่เห็นโว้ย โอ้โห เก็บกันตาแตกทุกคน ตาแตก แต่ตอนนี้ผมผมว่าผมจะไม่ไม่เก็บแล้วผมจะไปไปปลูก clover ก่อน เพราะว่าไม่รู้อีเวนต์เกมที่อยู่นานแค่ไหนด้วย วิธีเช็คป่าวะขอเช็คก่อนดิ ไม่วิธีเช็คบอกเลยนะอาจจะเป็นอีเวนต์ระยะยาวหรือเปล่าแต่ก็คือทำไว้ก็ดีนะผมได้รับของฟรีๆผมชอบมาก ของตกแต่งเกมนี้ก็มันค่อนข้างน่ารักดีแหละนะครับค่อนข้างที่ออกไปทางใช้ได้ เห็นบ้านมีแมวเดินตามแล้วผมเปลี่ยนจากหมาเป็นแมวนะผม โอเค เสร็จหนึ่งส่วน เสร็จย้ำว่าเสร็จหนึ่งส่วน ส่วนที่เหลือยังไม่เสร็จอืมขอบคุณครับ โบ๊ะไปหนึ่งที ไปจริงๆขนสิ่งที่คนเก็บหลายๆอย่างผมว่าจะเป็นน้ำผึ้งเว้ยมันเก็บได้วันหนึ่งครั้งเดียวเองผมเห็นปะได้เพชรห้าเนี่ยโคตรเยอะอะเยอะนะทำเล่นไป ได้ปะ ไม่ได้มันต้องเก็บมืออะ เสียงผึ้งหึงข้างหูเลยไม่นะ อันนี้ ใช้แยมในการเปลี่ยนเป็นโบนะผม อันนี้ใช้เปลี่ยนเป็นคริสตัล อันนี้เปลี่ยนเป็นคริสตัลกัน แต่พวกนี้มันใช้เวลาเนาะห้าสิบเอ็ดวิใช่ไหม jam cell อือฮึ ผมจำไม่ได้นะว่าใช้อันไหนได้ได้ที่มันเป็นโบบ้างเนาะแต่โบของสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันใช้ในการทำของต่างๆนานานะผมอือฮึอันนี้มีโบอยู่สิบสี่อันเนี่ย ขายไหนได้โบบ้างผมขอเมาส์ชี้ก่อนผมจำไม่ได้จริงนะผม พาวช็อป เปลี่ยนทองเหรอ แร่ทองเราไม่มีนี่ อันไหนได้โบบ้าง อันไหนได้โบจ๊ะนี่อ่ะ honey stand ซื้อใช้สิบขายได้หนึ่งอือฮึ ใช้น้ำผึ้งยี่สิบในการขายนะผม อันนี้ก็เหมือนกันที่ขาย อ๋อส่วนใหญ่ที่ขายนี่จะเป็นเงี้ยใช่ไหมชีสแล้วมันไม่มีนะผม อันนี้ก็ขายการขายแยมได้หนึ่งนะครับก็คือปั๊มแยมขายนั่นเองผมว่าง่ายๆอืม ส่วนปลานี่ไม่ใช่นะครับผมอันนี้คืออะไรบ้านนะผมอืมนี่แหละผมไปได้ผมไปซื้อบ้านนี่มาทุกคนมันเป็นบ้านที่ใช้เงินนี่ใช้เงินซื้อเนาะมันเป็นบ้านประเภทแบบ เจ๋งปะดูดิเออเป็นบ้านต้นไม้นะผมเดี๋ยวรอเสร็จนะฮะ เจ๋งมาก อะไรน่าทำอีกเนี่ยเพราะถนนผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดจะสันทัดคงเป็นสันทัดของตกแต่งบ้านมากกว่าแบบ birdhouse อะไรพวกนี้มากกว่าดอกมงดอกไม้นี่ก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะผมแต่เดี๋ยวจะลองดู โอเค เราเอาอันนี้ก่อนของเราก่อนนี่ไอเนี่ยไอเนี่ย สังเกตเวลาด้วยผมผมลองรดน้ำแล้วคุณดูนี่นะ นี่ เอาเฮ้ยเฮ้ยมันรดน้ำได้กี่ทีวะ ใช่เหรอ เอ้ารดน้ำซ้ำได้เหรอ รดทำไมอ่ะรดซ้ำๆอ่ะ เอ๊ะประหลาด ไปรดน้ำก่อน กิจกรรมเราคือการปลูกต้น clover นี้เพื่อของอีเวนต์นะผมด้วยความงกทั้งหมดที่มีนั่นเอง สองชั่วโมงในการปลูกก็เวลาสองชั่วโมงอะไรครับผมเวลาจริงอ่ะเออกลับมาค่อยดูก็ได้นะผม โอเครดน้ำ จริงๆเมื่อก่อนนะก่อนที่เรามาเป็นฟาร์มอย่างเงี้ยผมใช้พื้นที่ร้อยละแปดสิบในการปลูกฟาร์มมาก่อนเว้ยเออแต่พอตอนนี้เรา มีมงมีม้ามีเรียบร้อยแล้วเลยแบบใช้การปลูกฟาร์มลดน้อยลงนะผมไหนๆก็ไหนแล้วนะครับผมซื้อเลยครับ สามจุดสาม เค ตึ้งๆบุบก็ให้นะผม ตอนนี้หลังจากนี้ไปมันจะกลายเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกเท่าหนึ่งเต็มๆนะผมใหญ่จริงว่ะ ไม่รู้จะปลูกอะไรเลย ไปตั้งเลย เก้าพัน ใช้อีก สามจุดหก เค ในการปลดพื้นที่ เป็นไงกว้างปะเกมนี้ผมบอกเลยกว้างจริงทุกคนเอ้ยกว้างแบบกว้างมากอ่ะกว้างไปไหนก็ไม่รู้ หินต้องบอกไม่ได้นะผมพวกหินพวกอะไรนี่คือสิ่งปลูกสร้างมันมาอยู่แล้วเราจะแก้ไขอะไรมันไม่ได้นะครับ ปักเป้านกอ้วน ตกนกอ้วนก่อน อือ ขายปลาก็รวยเหมือนกันนะทำเล่นไป แต่ละหัวค้อน อีแน่ วันๆนี้แหละเพลินๆหน้าตกปลาคือแบบ <laughs> หน้าตกปลาน้องตลกมากอ่ะเออ ตึ๊ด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 ปุ้ง โอ้ยเยอะจังวะ ฉลามหัวค้อนเยอะขนาดนี้เลยเหรอลูกฮะ โอเค ตอนนี้เงินเหลือ ห้า เอ็ม นะผมยังไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินเท่าไหร่ตอนนี้ เรื่องเงินยังโอเคอยู่ โอเค ไม่ต้องรดน้ำหรอกทั้งนั้นตอนนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นต่อดีกว่าทุกคนไปปลูกพืชของเราต่อ พืชยังปลูกไม่เสร็จแต่ผมอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นตอนนี้ พวกมามาพวกอะไรเดี๋ยวเราค่อยกั้นคอกให้เขานะผมไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหลุดคอกนะฮะ <laughs> ไม่หรอกกั้นด้วยความสวยงามไม่เฉยแบบตัวเราชอบเองอะไรเงี้ยเออเลยกั้นให้เขานะผม เอ๊ะ อันนี้คืออะไร ไปย้ายฝั่งไปเลย อ่านี่ฝากไว้นี่ก่อนละกันผมเดี๋ยวค่อยกั้นคอกให้ใหม่นะคุณม้านะอืม ทำไมต้องขุดทีเดียวนะฮะ ขุดไปเลยทีเดียวเยอะๆเออเพิ่มพื้นที่ร้อยละแปดสิบอีกแล้วโอ้โหสุดยอด เท่ป่ะเท่ป่ะเนาะ มีฟาร์มเยอะขึ้นนี่มันดีจริงทุกคน ยิ่งใหญ่ เอาเต็มพื้นที่บริเวณนี้ก่อนละกันหนม อาจจะใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองเนาะซื้อตั้งสองจุดแต่ว่าเราทำแค่จุดเดียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยทำเพิ่มไม่ต้องห่วงมาแน่แต่ขอคิดก่อนว่าจะเอาอะไรมาปักดีด้วยตอนนี้ผมขอปัก clover ให้เรียบร้อยก่อนหนมไป clover ลูก บับก็ให้ รดน้ำเลยปะน้ำเลยปะไม่ได้ต้องรดเองทีหลัง ปึ๊บก็ให้ เนี่ยวิธีการดูผมว่าอันนั้นควรที่จะต่อไหมจะเป็นจะเป็นอย่างนี้เว้ย ถ้าเกิดเราใช้ช่องแบบหกช่องแล้วแล้วตรงนั้นมันเหลือนั่นแหละมันจะกลายเป็นที่ที่เราจะไม่ไม่ทำเว้ยเออ ทีนี้แหละจะปักอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวมีมีเรื่องแน่นะผมไม่ต้องห่วง เฮ้ยแต่นี่มันไม่พอดีกันเลยนี่หว่าโหอย่างนี้แย่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาปรับแผนภูมิศาสตร์ใหม่ลืมคิดเมื่อก่อนเราคิดไงเดี๋ยวผมลืมคิดนมแหมลืมเห็นว่ะ มา งั้นไม่เป็นไรรอบนี้ไปก่อนนะผมถือว่าทำอีเวนต์เออเดี๋ยวอีเวนต์เสร็จแล้วเราค่อยมาปรับแก้ทีหลังกับเรื่องนี้ใช่ไหมสุดยอดไปเลย แหมตรงนี้มันก็ มันจะไปเหลือหรือแบบขุดมาแล้วมันเหลือให้เขานิดนึงก็ไม่น่าเหลือเนอะเออเอาครบๆไป โอเค ไปปัญหาต่อมารดน้ำ อ๋อลืมไปแล้วกดคลิกขวาก่อนนี่ผมรดน้ำรดน้ำ รดน้ำแล้วก็ร้อนเลยนะผมพวกพืช ไม่แน่ใจนะว่าแบบพวกแตงโมพวกอะไรเนี่ยวันหนึ่งต้องรดน้ำใหม่หรือเปล่า วันหนึ่งนี่คือวันหนึ่งในเกมจริงๆนะเออเพราะว่าพวกแตงโมถ้าผมจำได้นะแตงโมปลูกนานสุดสิบสองชั่ว สามสิบหกชั่วโมงเปล่าไม่แน่ใจพอลองดูก่อนแตงโมนะสองวันเนี่ยป่ะ สี่แปดชั่วโมงทุกคน สองวันจริงๆนะสองวันในเกมไม่ใช่สองวันในเกมสองวันชีวิตจริงไงทุกคน ผมบอกแล้วเกมนี้เล่นกับเวลาชีวิตจริงนะผมนะแล้วมันจะใช้เวลาในชีวิตจริงค่อนข้างหนักนะฮะใครจะเล่นเกมนี้ก็ ต้องใช้เวลาชีวิตดีๆนะผม ไม่งั้นมันจะเปลืองเวลาชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนั้นก็ stream ทีหนึ่งก็แปดชั่วโมงมั้งใช่ไหมเล่นเกมเนี้ยหลายๆคนที่เคยดู Twitch น่าจะจำได้ เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ผมเวลาผมแบบหมดมุกอะหมดไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอะ ก็จะเอาเกมนี้มางัดเล่นไปแบบเออว่างๆสักหน่อยสักหน่อยอะไรเงี้ย ถึงขั้นแบบป้ายยาให้คนไปเล่นตามเลยนะเกมเนี้ย <laughs> เป็นไงสุดสุดลูกตา สุดยอดไปเลยขายสองต้น สวยงามมาก ไปต่อไปเราไปยุ่งกับหมวกหมวดสรรพสัตว์ต่อละกันนะผมนี่ เก็บเกี่ยวหน่อยคุณม้า อ้าวเฮ้ยอ๋อให้อาหารนี่ว่าโอเค ตกใจนึกว่าแบบไปขุดพื้นดินเขา โอเค อาหารดูวิธีการดูอาหารนะครับดูขวาล่างเอ้ยซ้ายล่างนะผมเห็นรูปด้วยเป็นรูปผมไอหัวแดงๆปะนั่นแหละครับมันจะบอกอยู่ว่าต้องใช้กี่ครั้งถึงจะเต็มนะผมอย่างเช่นนี้ก็สองครั้งเต็มนะครับ สังเกตว่าผมจะมีไอเนี้ยกลมๆอันนี้ใส่ไว้ กลมๆอันนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถสต็อก นะผมใช้คำว่ามันคือสต็อกนั่นเองสต็อกยังไงสมมติว่าเรามีสองอันเลยใช่ไหมถ้าเรากดที่อันนี้ปุ๊บเนี่ย เห็นปะ ตรงขอบตรงขอบของการให้อาหารมันจะเพิ่มเป็นสีแดงขึ้นมาอันนี้คือ extra เว้ยเออ ประมาณนั้นครับผม สัตว์จะไม่ผลิต ผลผลิตให้เราถ้าเกิดไม่มีอาหารนะผมอย่างที่ผมทิ้งเอาไว้ตั้งนานนะนั่นแหละอาหารมันหมดนะผมก็เลยไม่มีอาหารให้นะผม ไอกองอาหารเนี่ยมันสามารถขยับได้นะขยับตามการที่เราจะแบบ วางสัตว์อะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่รู้ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ถ้าเมื่อก่อนต้อง เมเนจดีๆว่าจะวางตรงไหนนะผมไม่งั้นมันจะแบบเป็นอย่างเงี้ยมันจะกระจายปะเนี่ยผมพยายามมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าแบบมันก็กระจายอะ <laughs> มันก็กระจายของมันได้อะ เดี๋ยวแล้วก็เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะที่ผมไม่มีรั้วเวลาผมดันตัวมันจะหลุดไปข้างนอกเนี่ยแบบเนี้ย ปึ๊ดใช่ปะหลุดไปแล้วนะผมถ้ามีรั้วคือน้องเขาจะไม่ออกไปไหนนะครับผม เอ้ยทำไมทำไมไม่ให้ไม่ไม่ออกอาหารวะเอาอาหารไปเอาอาหารมาแล้วเอาผลผลิตมา เนี่ยกรอกไปโบ๊ะมาให้ สังเกตว่าแต่ละอย่างมันจะใช้ผลผลิตเป็นผลไม้ถูกไหมใช่เพราะอย่างเงี้ยแหละผลไม้ถึงหมดบ่อยเว้ย เราเราก็เลยปลูกต้นไม้ซะเยอะนะผม นั่นแหละส่วนเรื่องปลานั่นปั๊ม น่าได้น่าจะได้เทคนิคจากพี่ปลาแหละนะผมเออพี่ปลาเนื้ออ่อนบอกว่าเลี้ยงปลาแล้วรวยอ่ะใช่เราเลี้ยงเลี้ยงปลาเนี่ยเต็มฟาร์มหมดเลย ไปตายเด้อ มีแต่ปลาเต็มไปหมดเลย นี่ก็เป็ดแต่เป็ดไม่โตนะไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเป็ดนะ <laughs> เป็ดเหลืองอันนี้เป็ดเหลืองไม่ใช่ลูกเป็ดแต่อย่างใด ไข่เต็มเลย ผลผลิตไข่เหรอไม่ค่อยได้เก็บผลผลิตไข่เท่าไหร่ฮะ โอเค อันนี้ขายไข่ได้อะไรเพชรปะ ขายไข่ได้เพชรครับผมโอเคเอา อันนี้ขายนม นมว่าหรือน้ำผึ้งวะ นมถูกแล้วนมนม อันนี้เห็ดทัฟเฟิล สวยงาม ไปหมูดำนี่เป็นคุโรบุตะหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ เออ โอเคต่อไปกระโตย ไอ้กระโตยพวกนี้เนี่ย มันก็นะ ได้เป็นผลผลิตประเภทสังเกตว่าของผลผลิตจากกระต่ายจะได้ของแปลกๆ <laughs> มันจะไม่ได้เป็นพวกเนื้อสัตว์อะไรที่มันเกี่ยวกับสัตว์เนอะมันจะเป็นเหมือนกับได้พืชอะครับ นั่นแหละก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเหมือนกัน อืม อืม สาดด้วยสาดด้วย ตายดำ โอเค พื้นที่เหลือจะเลี้ยงอะไรดีวะมันมีกระต่ายตัวอื่นปะ มาดูกระต่ายตัวอื่นก่อน อืม หนึ่งสองสามสี่มีกระต่ายสี่ชนิดนะผมที่มาใหม่จะเป็นหมูดำ กับนกกระจอก นกกระจอกเทศนี่ สิบแปดเค ได้ไข่ อืม หรือจะมาเป็นนก นกโต้งดีนกโต้งนี่คือโต้งเอาเอาโต้งดีกว่าถ้างั้นทุกคน เลี้ยงโต้ง อยู่นี่นะโต้งนะ จริงๆมันคืออะไรวะไก่แจ้หรือมันคืออะไรวะ ไก่ ไก่อะไรวะ ไก่ที่เขากินในคริสต์มาสนั่นปะเขาเรียกไก่อะไรวะ เป็นกรรมนึกไม่ออก ไก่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 เออช่างมันเถอะ โอเคเหลือที่จุดหนึ่ง อันนี้อะไรดี อืมอันนี้ยังไม่เคยเลี้ยงบ้าง เลี้ยงหมดแล้วพวกนี้เลี้ยงหมดแล้วอ่ะโอ้ยเสียงเสียงโคตรกวนตีน อ่าที่ยังไม่ได้เคยเลี้ยงอันใหม่นะผมอันนี้ต้องรออะไรอ๋อต้องมีเลี้ยงอะไรบางอย่างก่อนถึงจะปลดล็อกโอเคเหลือนกกระจอกเทศไปเลยลูก ตักตัก เฮ้ยตัวกระจอกเทศตัวใหญ่มากอ่ะ โอเคเต็มที่นะผม ตังหมดไม่เป็นไร ฉันเลี้ยงได้ โอเคให้ข้าวให้น้ำ เฮ้ยนกกระจอกเทศเดินหน้าตาเดินดูดิตึ๊กตึ๊กตึ๊กน่ารักว่ะ ถึงแม้หน้าตาจะกวนโอยก็ โอเคเอ๊ะอันนี้อะไรอะน้ำเหรอ เอ๊ะไม่ได้ตังจากน้ำด้วยเหรอตังจากบ่อนี่คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันโตอันนี้มันออกไข่ไปยังวะ โอ้ยดักนี่ไงคนโอ้โหสามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบ ต้องเล่นกี่วันมันเนี่ยถึงจะครบ อย่างโหดอะ คุณม้าเดี๋ยวผมว่าผมให้อาหารตัวนี้หมดแล้วผมจะพักคลิปไปแล้วนะคนเราเล่นกันแค่แบบหอมปากหอมคอเล่นกันแบบชิวๆนะผม เกมมันชิวอะนะเออมันก็ต้องคนเล่นก็ต้องชิวตาม <laughs> ชิวๆนะผมชิวๆ อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย โอเค เอาอาหารไปนะลูกๆจริงๆตรงนี้มันขยายพื้นที่แล้วเนาะใช่ไหมเออเราขยายให้แล้วเนอะอ๋อนี่ไงเจอแล้วมาทุกคนเนี่ยแหละฟาร์ม clover เรา เมื่อก่อนผมทำน่าจะปลูกต้นอะไรสักอย่างน่าจะต้นไข่แหละนะผมก็เลยใช้พื้นที่เกือบทั้งหมดในการปลูกนะผมอืม ถ้าอย่างนั้นเราก็แล้วก็จะปลูกต่อเนี่ยเราก็ต้องปลูก clover ต่อใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่สิ เออเพราะมันจำเป็นนะเนาะถึงจะได้ของกิจกรรม รออะไรล่ะปลูกกันเลยสิวะ เต็มข้อไปเลยลูกพี่ โอ้โหปลูกยับเยิน <laughs> เออถือว่าดูกันเพลินๆแล้วกันอ้าวเฮ้ย เอ้าผิดเอาฤดูเปลี่ยนทุกคน รู้จักคำว่าฤดูเปลี่ยนเปล่าเกมเนี้ย ฤดูตรงกว่าบนเปลี่ยนปุ๊บปลูกพืชไม่ได้นะครับถือว่าผิดฤดูครับสุดยอดไปเลยฮะแต่พืชเก่าไม่ตายดีตรงนี้แหละ ไอ้ตายด้วยทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้โหเรื่องนี้เราปลูกแบบนี้ดีกว่าไม่น่าบ่นเลยบ่นเยอะไปเมื่อกี้พลาดพลาด ผลิตแยมก่อนจึ๊กจึ๊ก แบะ ไข่ ขายไข่ก้องใหญ่นะผมกองใหญ่กองใหญ่อันนี้ผลไม้ไม่ขายได้ไหมดอกไม้ขายดีกว่าเยอะแล้ว เอออันนี้ต้นดอกไม้ไม่ใช่ต้นไม้แผงดอกไม้เล็กๆนะผมนี่แผงดอกไม้ใหญ่ปลาอันนี้ปลานะควรค่าแก่การโยนทิ้งมากเลยเยอะมากเลยกันขายไป เออเอาหมดแล้วอ้าวหมดแล้วเหรอเฮ้ยมันปลาปลาน้อยวะอ๋อลืมเก็บลืมเก็บเนื้อแล้ว นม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 ด้วย อันนี้ของไหนเกือบเต็มไหมถ้าของไม่เกือบเต็มผมว่าขี้เกียจเก็บว่ะ เอ้ยแต่ไอ้นี่น่าเก็บมากเลยอะไอ้รังผึ้งอะ เพราะว่ามันได้มันได้นี่ไงมันได้ของทองเอ้ยไม่ใช่ได้เนี่ยอะไรนะไอ้โบโบชมพูอะเออโบชมพูฟอร์ดนั่นมันบัวบัวไม่เกี่ยว โอเคเราเก็บแค่หอมปากหอมคอนะผมเดี๋ยวผมก่อนไปผมจะเก็บน้ำผึ้งเป็นอย่างสุดท้ายแล้วกันแล้วค่อยปิดคลิปกันทุกคนนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้แบบดูเพลินๆแบบตอนระหว่างกินข้าวหรืออะไรก็ ขอบคุณนะผมที่ได้ดูคลิปนี้นะผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะถูกโฉลกคนมากแค่ไหนเพราะว่าเกมมันเป็นเกมแนวแบบเล่นชิวๆเพลินๆนะผมหรือใครอยากเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวรอ stream อาจจะไม่แน่อาจจะเอาคลิปนี้ไปใช้หรือเปล่าเหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนอีกทีนึงเพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะไปสนุกเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเกมมันค่อนข้างนานแล้วนะผมแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะเวลร้อยแล้วแหละเพิ่งจะสามห้าผม <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้ เก็บเรื่อยๆผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามพันหน้าสำหรับผมนายเป็นเกมมีชื่อว่า Farm Together นะผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆนะผมเพราะว่าผมจะได้ดู feedback นิดนึงนะผมขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมวันนี้นะผม อ่ะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมขอเก็บเรียบร้อยก่อนพูดจบเร็วไปหน่อย <laughs> อยากเห็นบ้านแล้วอยากรู้บ้านข้างในมันแต่งอะไรได้บ้างมันต้องสวยแน่ๆเว้ยทุกคน เออ โอเค เหลือข้างในนะผม จำได้ว่าเมื่อก่อนรังผึ้งมันใช้ของในการปลูกในการสร้างค่อนข้างยากนะเกิดจำไม่ผิดอะ แล้วก็เพชรเมื่อกี้ใช้ไปหกกี่พันนะหกพันบวกหกพันหมื่นสองเหรอ <gasps> เพชรที่สะสมมาทั้งชีวิตหมดเลยนี่วะ ไม่นะเพชรฉัน ครบแล้วนิดเดียว โอเค แปลว่าผึ้งเราทำทีหลังผมจำได้แล้วเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่มันจะไม่เรียงเรียงแปลกๆอย่างนี้เนี่ยมีทางเข้าด้วยก็น่ารักเลย เมื่อก่อนความคิดสร้างสรรค์จังเลยวะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่เห็นไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยอะไรวะ โบ๊ะก็ให้ โอเค ไหนดูสิ ทำอะไรอีก อันนี้ที่เติมน้ำมันขนาดเล็กนะผมอันนี้คืออะไรอะ farmhand คนทำงานแทนเหรอต้องจ่ายสองตัวต่อวัน เขาทำอะไรให้เราได้อะ เก็บเกี่ยวให้เราเหรอหรือยังไง เอ๊ะน่าสนใจจังแต่เราไม่มีตั๋วนี่ ผลิตตั๋วยังไงวะ มันต้องมีวิธีผลิตตั๋วแน่แน่แน่นอนแน่นอนแน่แน่แน่นอนทุกคน ส่วนนี้ก็ ปั๊มใช้เพชรนี่หว่า ใช้เพชรสิบอันนะผมในการปลูกมันขึ้นมา แล้วก็พวกของใหม่ๆของใหม่ๆแปลกๆเต็มเลยอะเดี๋ยวไว้กลับมาดูด้วยกันดีกว่าทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะผมแล้วก็ลาก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ part หน้า มีสปริงเกอร์รดน้ำด้วยนี่หว่า ไม่เคยใช้เลย โอเค ไปจริงละบ๊ายบาย เอ๊ะก่อนไปเราควร เราควรกลับมาที่นี่แล้วก็ นั่งดื่มนมชมวิวในจุดเดิม ไป บ๊ายบาย